Welcome back to my channel นะคะทุกคน
จีเจ้า
อ่ะเอามาให้เต็มให้สุดอ่ะ เสียงแหบแล้วนะมาทำอะไรมาเมื่อคืน
ใส่ชุดเลยนะอ้าวหยา
อย่า
เข้าพระราชวัง
ไป
something ค่ะ
อยากได้สามีแหละค่ะเข้าพระราชวัง
ใช่ค่ะ เป็นแฟนขององค์รัชทายาท
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองหวานกรุบกรุบคือเมื่อวานนะคะก็คือทำวีรกรรมกันไว้เยอะเนาะเสียงหายนะคะเพราะว่า อะไรเอ่ย
เพราะว่าเมาค่ะทุกคนค่ะ เบียร์จะบอกว่าเบียร์เขาว่าถูกมากเราเสียไปประมาณ
เรากิน
2 ล้านอ่ะร้านแรกเนาะ2 ล้าน2 ล้านดองตกอยู่ที่ประมาณ4,000 บาททุกคน
ก็คือกินกันประมาณ10-20 คนไหม
ใช่30ประมาณนั้น
คือกินกันเยอะมากแต่ว่าแบบ
เดินไปด้วยไหม
โอเคมา ไปขออภัยที่ต้องย้อนแสงนะคะเพราะว่ากำลังจะเดินไป นั่งอะไรนะรอบพระราชวัง
สามล้อ
สามล้อกรุบกริบดูชุดนะคะ
ทำไมหมวกมันหลุดล่ะ
<laughs> ก็คือที่ต้องตัดคลิปแยกเพราะว่าเรามีทริปเยอะเหลือเกินนะคะคลิปแรกอาจจะแบบว่าที่เราไปกันเมื่อวานนะคะอันนี้คือ part 2 EP 2นะคะที่จะพาทุกคนไป
เหมือนมาด้วยกันเลยนะ
แล้วก็อากาศร้อนมาก สุดๆเดี๋ยวเราจะไปนั่ง
นี่เขามีชุดขายอ่ะ
ชม รอบๆนะคะพระราชวังแล้วเดี๋ยวเป็นยังไงก็เดี๋ยวแพนให้ดูนะคะ ว่าไงว่าไงเสีย <laughs> โอ้โหวันนี้เป็น องค์ชายฮ่องเต้เหรอคะ ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ได้นั่งรถสามล้ออยู่นะคะก็คือว่าเขาจะพาเราแบบขับรอบ พระราชวังแล้วเขาก็บอกว่าให้เราแต่งตัวเรียบร้อยหน่อยก็คือจัดไปค่ะก็คือแบบกรุบกริบนะคะ เห็นไหมร้อนมากทุกคน แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่หน้าวังแต่ว่าเราเข้าไม่ได้เพราะว่าเขากำลังปรับปรุงอยู่โอเคค่ะเรามาอยู่กับอาซอนะคะ ชุดคู่แบบเดทหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะเข้าไปแค่แบบได้แค่เหมือน ข้างหน้าให้เดินอะไรประมาณเนี้ยไม่ได้มีอะไรมาก ก็เลยคิดว่าโอเคละถือว่ามาถึงแล้วละกัน โอเคเดี๋ยวเราจะแพนให้ดูไป survey นะคะว่ามันเป็นยังไงไปกัน ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปดานังต่อเลยปะหรือกินข้าวเที่ยงก่อน แล้วเมื่อกี้คือเราได้ plan ได้ดูกันแล้ว ก็จะเป็นแบบแนวแบบ จีนหน่อย แล้วเดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อก็เดี๋ยวดูแล้วก็อาหารจะอร่อยไหม อีกมื้อหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะให้ดูเหมือนกันค่ะ ไปกัน ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ ออกมาจากเมืองเว้แล้ว แล้วก็แวะทานข้าวแต่ว่าจำชื่อไม่ได้แต่ว่ามันเป็นเมืองเกี่ยวกับทะเลอันดามันนะคะ ก็คือมีไข่มุก แล้วก็ตอนนี้เราก็แวะร้านอาหารที่จะมากินข้าวด้วย ก็คือเขามีให้ช้อปปิ้งไข่มุกด้วยนะคะ ซึ่งสวยมากภาพตรงหน้าเดี๋ยวเราเก็บ insert ให้ทุกคนได้รู้นะคะ ว่าเป็นยังไงก็คือบรรยากาศดีมากๆ นี่นะคะโห เราเก็บไอ insert เป็นกล้อง iPhone ให้นะคะ เพราะว่ามันไม่เห็นแน่นอน ยังไงคะพี่โม ชิมแล้วบอกหน่อยค่ะพี่โม
ชิมก่อนนะคะ ขอชิมส้มตำ
เริ่มค่ะ
เก็บขวดพี่กรณ์เก็บขวดมันไม่ค่อยแซ่บเท่าไหร่อะค่ะ แต่ก็ได้อยู่
ก็เพราะว่าเรายังหากินยังไม่ได้นะคะ
เราแซ่บกว่าส้มตำ
อ๋อ เราบอกก่อน คุณกรณ์ไม่มีคำพูดนะคะ ทำไมเราไม่เอาปลาร้าหนึ่งไทยหนึ่งอะ
เอาปลาร้าหนึ่งไทยหนึ่ง
ตอนนี้นะคะ เราก็ได้เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วก็คือ ชุดคือมาดูไข่มุกเหรอ <laughs> ข้างล่างของร้านอาหารก็จะเป็นโซนไข่มุกนะคะ ก็คือเยอะมากๆหวานหวาน
แล้วบทเป็นสะใภ้เสฉวน
<laughs> ได้นะได้นะว่าไม่ได้เด้อเดี๋ยวเราจะพาไป survey กันว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หมู่บ้านฮอยอัน หมู่บ้านแกะสลักเมืองหินอ่อนนะคะ ด้วยสภาพของเพื่อนที่เพิ่งตื่นนะคะคือแต่ละคนก็คือนอนมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็มาที่นี่ต่อเลยนะคะก็คือเดี๋ยวเราจะพาไป survey ว่าเป็นยังไงกันคือที่นี่มีความแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ มีความแบบเป็นท้องถิ่นแล้วก็มีแบบเขาแกะสลักสวยมากอ่ะเดี๋ยวเราจะพาไป survey ดูว่าเป็นยังไงบ้างมีแบบรูปเทพรูป เจ้าแม่กวนอิมอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากๆสวยมากโอเคเราไปดูกันเลย นี้เราขึ้นมาชั้น2ก็คือว่ามันมีแบบพวกเป็น paint อะไรต่างๆแล้วก็มีขายกระเป๋า เน็กไทอะไรอะค่ะ คือเยอะนะ นี่ไง ก็คือมีเยอะมากแล้วก็ เหมือนอารมณ์เป็น feel handmade ด้วยมั้งคิดว่านะ ตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าของแบบเด็กๆนะคะ ก็คือน่ารักกรุบกริบแล้วก็ตอนนี้เพื่อนก็มาเลือกดูนะคะอะไรเอ่ยจะซื้อให้ลูกเหรอคะคุณช่อ
คืออะไรก็ไม่รู้น่ารักมาก
จริงๆซื้อให้แม่ได้นะแต่ว่าฉันโทรไปหาแม่แล้วแม่บอกว่าที่ไทยก็มีลูก <laughs>
อุ๊ยแต่ผ้าไม่เหมือนกันนะ
ใช่เหรอกระเป๋าแต่ที่กระเป๋าน่าจะเหมือนแต่ว่าผ้า
มัน อ๋อกระเป๋าเหมือนแต่พวกเนี้ย made in เวียดนามหมดเลย
อ๋อเหรอ
ผ้าดีมาก
โอเคถ้าอย่างนั้นต้องซื้อให้แม่สักกลุ่มนะคะ
เออทุกคนผ้าดีมาก
ต้องโทรใหม่ คือด้วยความที่ ผ้าเวียดนามบางตัวคือผ้าดีแล้วก็เอ้ยดีนะดีดี
ผ้าดีมากฉันซื้อไปแล้ว
จริงเหรอเท่าไหร่ how much คะ งั้น70ประมาณ 2,000 3,000เหรอ
ใช่
โอ้สำหรับใครที่อยากมาเวียดนามก็แวะที่นี่ได้นะคะ ไหมไหนคะ สวยไปเท่าไหร่คะ
ใบละ2 ล้าน
2 ล้านดอง
2 ล้านดอง
<laughs> เท่าไหร่เท่าไหร่เงินไทย
เท่าไหร่นะใช่ไหม2 ล้านดอง อ๋อล้านดอง2,000 บาท
เฮ้ย สวยมัน
ใช่ไหม
เหมาะกับพี่เอ็กซ์ค่ะ ต้องเอาแล้วนะคะ <laughs> เรียบร้อยนะคะพี่เอ็กซ์โอ้โห ก็คือซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช้เงินดองหรือเงินบาทอะครับ
เงินดองค่ะ ส่วนดิฉันก็ซื้อชุดไปแล้วนะคะ
882,000 ดองครับ
อุ้ยต้อง800,000 บาทเลยอะ <laughs> พูดไทยได้ค่ะ โอเคค่ะ <laughs> ก็ได้ชุดมาแล้วนะคะ ก็คือเสียเงินเรียบร้อยไปแล้ว โอ้ my god แต่ว่าสวย ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปฮิวฮิวที่เรือกระด้งนะคะ ใครพร้อมตกน้ำบ้างคะ
อย่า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 
ไหนคุณ
ไปกับทัวร์จีน
<laughs> ทัวร์จีนจริง
ค่ะทัวร์จีนหน่อย ทัวร์จีน
ทัวร์จีนเข้าครับทัวร์จีนลงทัวร์จีนลง
ๆ你好你好你好
นี่ฮาว
我叫林立红
คุนหมิงนะเมืองหลวงของ
ของ
ยูนานนะ
ยุนนานเหรอ
ชื่อคุนหมิงนะ
คุนหมิงเป็นเจ้าเมืองปะเนี่ย นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปไกด์บอกว่าแบบ เขาบอกว่าไกลนะคะ
หันกล้องมาฝั่งนี้ดิเดินมาเดินต้องหันกล้องมาฝั่งนี้
เราก็จะแบบ <laughs> อ่านตามอ่ะ
เออ
แล้วให้เดินถอยหลังอะนะ
เออ
<laughs> สภาพไงคะทริปนี้คุณแม่แม่เป็นยังไงคะ
สนุกมากครับ
แหมสนุกอะไรเมื่อคืนหรือเปล่า ไปยังไง
สวัสดีครับ
เฮ้ย
อืม
เออ
บิ๊กบอกว่าข้างนี้คือ
อาจารย์
ถ่ายองคชาตกับมหีเรียวหน่อย ตอนแรกนึกว่าองค์อะไรดีวะ
องค์อะไรไม่รู้
องคชาต
โอ้ยอยู่กับแม่แม่ คนมาดูคลิปหนูงงแล้วอะไรคือองคชาตนะ
แล้วมหีเรียวคือยังไง เท่านี้
น่ากลัวจังเลยอ่ะ
โอ้ยน่ากลัวจังเลย
เออนั่นก็มากๆหมอหูหมอหู
บอกพูดนะ
เนี่ยมีมะพร้าวมีทั้งมะพร้าวธรรมดามีทั้งมะพร้าวไฟ
มีมะพร้าวด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเดินไปถึงสุดนู่นแล้วเป็นยังไงจะไกลไหมเดี๋ยวจะมาบอกทุกคน
นะ
ไปเออเออเอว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 
ทุกคนเลือกหน้าตาได้จะเอาแบบไหนก็จิ้มเอาแบบไหนชอบหน้าตาแบบไหน
Đâu ta tỷ rồi đó, ta tỷ đó. Đó, đó, y bờ luôn đó. Y bờ đó bộ. Chụp hình kìa, chụp hình đó kìa.
ตอนนี้นะคะก็คืออยู่บนเรือแล้วนะคะ เรือกระด้งนะคะเขาก็แบบแสดงอิทธิฤทธิ์ให้เราหนึ่งครั้งที่แบบหมุน แบบกรุบกริบแล้วก็เขาให้หมวกมาด้วยนะคะ
อุ้ยคุณแม่รู้สึกแบบ สว่างมาก
คืออีน้องมันใส่ชุดที่มาเที่ยวทะเลแต่ว่ามานั่งเรือกระด้งนะคะ ก็คือเป็นมิติแปลกใหม่ที่แบบได้อยู่นะคะรองเท้าก่อนค่ะโชว์รองเท้าหนึ่งกลุ่มรองเท้าเพชรหนึ่ง นั่งเรือกระด้งแต่รองเท้าเพชรหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ทุกคนดูสิก็คือแบบ บรรยากาศดีมากเสียดายร้อนไปหน่อย เบอร์จำเบอร์จำเบอร์จำเบอร์
จำเบอร์จำเบอร์
จำเบอร์ ตอนนี้นะคะเราอยู่ฮอยอันแล้วนะคะ กับแม่ๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในนะคะ ว่าเป็นยังไงคือตอนนี้ก็รอไปก่อนเนาะ
สมาชิก
วันนี้ก็คือตากแดดทั้งวันจริงๆ ซึ่งรอเลยนะคะว่า ไม่อะไรคะ
ไม่เกี่ยวโยนอะไรมาครับเนี่ย
เมื่อกี้นะคะที่เราแพนไปก็คือเป็นสะพานญี่ปุ่นทุกคนก็คือแบบ สวยมากแต่ว่าร้อนมากแล้วก็แบบคนเยอะไปหน่อยใช่ไหมคะพี่เอก <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อ เพราะว่าตรงนี้ไม่รู้ว่ามันจะมีเขาเรียกว่าอะไรไกลอีกขนาดไหน แล้วก็จะมีแบบคนเยอะขนาดไหนเพราะแค่ตอนนี้ก็คนเยอะมากๆ แล้วก็ที่นี่เขาบอกว่ามีคาเฟ่ด้วย แล้วก็มีคาเฟ่หลายที่ถ้าสมมติใครมาแล้วอยากเข้าห้องน้ำเนี่ยก็ใช้บริการคาเฟ่สักนิดแล้วก็ อุดหนุนเขาหน่อยนะคะโอเคไปกัน นี่ก็คือแบบเข้ามา ในโซนที่เขาแบบเดินกันแล้วนะคะ นี่นะคะก็คือเป็นโซนที่เขาเดินกัน แล้วก็มีปั่นจักรยาน มีของกินมีคาเฟ่มากมายเลย โอ้โห ถือว่าดีแต่ว่านั่นแหละข้อเสียคืออากาศร้อนอยู่ดีอะ เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนดีกว่า ยังนีโอนั่นแหละ อ่ะไหนรสชาติยังไงชิมสิ กิน
อืม
ยังไง
ร้อน อร่อยครับ อร่อย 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 ของดีเวียดนาม
อันนี้มันคืออะไรอะคะ
มันคือพิซซ่าเวียดนามครับ
อ๋อเป็นพิซซ่าเวียดนามนะคะซึ่งเราอ่านชื่อไม่ออกนะคะอะไรบลาบลาบลาน้อย <laughs> นี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาลองกินเพราะไม่กินไปแล้ว เนี่ย เขาใส่แบบใส่ผักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็น่าจะเป็นมีกุ้งด้วย ใครได้มาที่นี่อ่ะ แนะนำว่าให้มาลองค่ะ ตกใจหมดเฮีย นี่นะคะที่บอกทุกคนว่ามานั่งร้านกาแฟก็คือว่าสภาพในการสั่ง กินกับน้องแคทนะคะคือแบบโอ้โหสุดยอดมากคือน้องเขามาแบบตั้งใจจะมาชาร์จแบตเลยก็เห็นของหวานไงก็เลยซะหน่อยมานั่งชิลสรุปว่าที่สั่งมาก็คือรสชาติ ไม่พูดดีกว่า เห็นแล้วแทนแล้ว survey แล้วนะคะก็คือ ไม่พูดดีกว่าแต่ว่าขนมอันนี้ค่ะอร่อยเขาเรียกว่าอะไรอะไรละบูละบูเนี่ย แป้งเยอะมากก็คือไส้ให้นิดเดียว แต่ว่าแป้งเยอะมากไม่เป็นไรค่ะอร่อยอยู่โอเคที่วันนี้มันก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะคะคือแค่นี้ก็เหนื่อยมากๆแล้วเพราะว่าแบบ เมื่อคืนก็ซ่าใช่ย่อยนะคะนอนดึกอะไรประมาณนี้แล้วก็ ตอนนี้ก็คือเพลียกันแล้วแดดที่นี่ก็ร้อนก็อย่างที่บอกคือแดดเหมือนประเทศไทยเลยทุกคนเป็น feel แบบโอ้โหร้อนจริงร้อนร้อนจังมากก็เลยมานั่งหลบแล้วเดี๋ยวก็น่าจะกลับไปพักผ่อนนะคะแต่ว่าวันนี้เราจะย้ายโรงแรมกันเดี๋ยวถ้าห้องเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะ survey ให้ทุกคนดูกันนะคะ
Tủ lạnh mình á. Lóc cao rồi, lấy rồi.
ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่พักที่ดานังกันนะคะ ก็คือว่าเหนื่อยกันมาทั้งวันมากๆ แต่ว่าก็อาจจะไป survey แถวนี้เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องย้ายละแต่ว่าพรุ่งนี้ก็รอติดตามในคลิปถัดไปนะคะ เป็น EP หน้าเนาะเพราะว่าอยากให้ทุกคนได้เห็นชัดๆว่าไปเที่ยวที่ไหนบ้างอะไรยังไงบ้างนะคะ นี่นะคะห้องพักก็จะแบบอาจจะวิวเห็นน้อยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะเก็บ teaser ไว้ให้ข้างหลังเผื่อใครแบบอยากดูนะคะ คือวิวดีมาก ก็คือกลางคืนที่นี่คือดีมากๆเหมาะแก่การกรูสักนิดนึงนี่นะคะ โอ้โห สุดๆเลยค่ะ โอเคค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าใครแบบมีที่เที่ยวแนะนำอะไรยังไง ประเทศไหนจังหวัดไหนก็สามารถคอมเมนต์หรือว่าพิมพ์อะไรมาก็ได้พูดคุยกันนะคะ เดี๋ยวผู้จะตอบทุกคอมเมนต์นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ขอพักผ่อนก่อนนะคะ บ๊ายบาย ตกท้ายสำหรับคนที่ดูจนจบคลิปนะคะ แล้วก็จะพามาเป็นวัยรุ่นเรือยอชต์กันนะคะ ตรงข้ามที่พักเลยจ้า โหวิวดีมาก
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have words.